สวัสดีครับ พบกันใน One Fruit Simulator ในคลิปนี้เราก็อยู่กันใน Event Solo Leveling ซึ่งเป็นการ์ตูนเรื่องแรกเลยนะครับที่เอามาผสมกับ One Fruit Simulator เนาะ นี่ ข้อมูลก็จะอยู่ตรงนี้ จะมีอาวุธใหม่เพิ่มมาสองชิ้นครับ ก็คือระดับกรอบแดงเป็น Jin Dagger แล้วก็กรอบรุ้งเป็น Blood Red Commander Sword นะครับ และสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือประตูมิติ หรือว่าเป็น gate เนาะเขาเรียก gate ก็จะเป็นประตูที่พาเราไปลง raid นั่นเอง มันจะเป็นประตูสีฟ้าๆ เดี๋ยวยังไงผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ซึ่งมันจะสุ่มเกิดประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีแหละ ตามเกาะต่างๆเลยนะ แล้วจะเกิดตรงไหนของเกาะ ก็จะเกิดใกล้ๆกับคนที่ set spawn ให้เรา นี่ เกาะไหนนะครับที่มีตัว set spawn ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะสุ่มเกิดประตูมิติ ผมขอเรียกว่าประตูมิติแล้วกันนะนะ ก็คือ gate นั่นแหละ อ่ะ ก็พอเราเข้าไปใน gate นะครับ มันก็จะมีของต่างๆ drop ให้เรานะ แล้วก็มีบอสถึงสี่ระดับเลย แต่ว่ามันอยู่ที่ดวงของเราว่าเราจะเจอ บอสกี่ตัว สี่ระดับสี่ตัวนะ บางครั้งอาจจะเจอแค่ตัวเดียวแล้วจบเลยก็ได้ หรือว่าเจอสามตัวแล้วจบ ซึ่งยิ่งมีบอสเยอะๆ ก็จะได้ของที่ดีนะครับ ก็ประตูต่างๆจะมีของบอกนะว่าเราจะได้อะไรบ้าง มีแปด แปดชนิดเลย เห็นไหมที่เขาบอกว่า แปด different type of gate นะครับ มีประตู แปด ชนิด แล้วก็สามารถใช้เอ่อ Sea Beast Tracker หรือว่าที่ล่าเจ้าดูได้นะ ถ้าสีแดงก็จะเป็นประตูที่เปิดเอง สีชมพูก็เป็นคนอื่นเปิด แล้วก็สีฟ้าฟ้าดำๆก็เป็นที่เราเปิด ซึ่งเราสามารถเปิดเองได้นะ เดี๋ยวหาให้ดูนะครับ อ่ะ นี่เราก็ใช้ตัวนี้นะครับในการดูว่าประตูอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะได้ไม่ต้องไปบินหาให้เหนื่อย ซึ่งผมไม่มีก็เลยเหนื่อยหน่อย <laughs> ตรงนี้ครับ Shadow Token อ่า สามารถใช้ Shadow Token นะครับในการเปิดประตูที่เราเคยลงไปแล้วอะ ซึ่งผมใช้แล้วไม่เห็นได้ผลอะไรเลยนะ ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่สองคนครับ นี่คนแรกก็จะเป็นเอ่อที่เอาไว้แลกของ ซึ่งมีของน้อย หมายถึงของแลกน้อยนะ แต่ใช้ของในการแลกยากพอสมควรเลยครับ นี่หน้าตาก็ตามนี้เลย นี่ Shadow Token ก็ใช้ Shadow Fragment นะครับ ซึ่งของต่างๆเนี่ยสามารถหาได้จากใน raid นั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าอาวุธหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ครับ จิน Dagger ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็น เป็นมีดคู่ มีดสั้น damage ก็แรงใช้ได้เลยนะครับ แต่อันนี้เป็นระดับลุงนะ นี่ก็ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ชุดเขาบอกว่าในนั้นเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูใช่ไหม เขาบอกว่ามีสิบเอ็ดชุดใช่ไหม แต่คือพอดีผมหาได้แค่เก้าอ่ะ อีกสองชุดนี่มีใครหาได้ไหมอ่ะ มาแนะนำผมได้นะครับ ก็นี่ครับ ชุดคิดว่าดีที่สุดนี่ บัฟประมาณนี้เลย ดีที่สุดในอีเวนต์นี้นะ ชุดที่สองเป็นเอ่อ บัตรเรสนะครับ แต่ว่าแตกต่างกับข้างล่างนะเอ่อสังเกต N r a d N r a d อะที่วงเล็บ N rate N r a d เหรอ ผมอ่านผิดอ่านถูก ก็จะบัฟประมาณนี้เลยครับ ไปกันที่ชุดสุดท้ายครับ อ่า ตัวนี้จะไม่มีวงเล็บข้างหลังนะ นี่ บัฟของเขาก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ บอสใน raid นะครับ จะมีความโหดตามระดับเลเวลของ ของเราแหละ ของคนที่เก่งที่สุดในตี้นะครับ เอามันสามารถปาร์ตี้กันได้นะ ก็ถ้าคนในตี้เราโหดมากๆนะครับ บอสก็จะโหดตามเลย แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ขอแค่คนในตี้เรานะครับ สามารถตีบอสได้ แม้ว่าเราจะทำ damage ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังได้ของนะ หรือว่ามีใครที่ลองตีแล้วไม่ได้ของไหม เพราะว่าผมลองทดสอบมาแล้ว สาม ครั้งนะครับ กับน้องๆ อ่ะ ที่เจอผมเนาะ เขาบอกว่าเขาได้ของนะ ทั้งๆที่เขาทำ damage ไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีเกิดมาหรือยัง เอ่อ หมายถึงไอตัวเนี้ย ไอตัวฟ้าเนี่ย นี่คือประตูมิตินะครับ เรียกเกิดเหรอ มันมีชีวิตไหมนะ ไม่ใช่นะ ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหม มันเกิดใกล้ๆกับคนที่ set spawn นะ เราสามารถดูได้ครับว่าหากเราลงไปแล้วเราจะมีโอกาสได้ของอะไรบ้าง นี่ครับเราก็สามารถปาร์ตี้ได้นะนี่ ซึ่งบอสจะโหดตามคนที่โหดที่สุดในตี้อ่ะ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูที่อื่นว่ามีที่ไหนเกิดอีกไหม อาจจะมีของที่ดีกว่านี้นะ ไปดูกัน นี่ก็พอมาเกาะนี้แล้วก็ไม่เกิดนะครับ โอเค งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลงเลทกัน วาร์ปไปต่างมิติ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับผม เอ่อ เจอน้องๆคนไทยหลายคนเลยเนาะที่เข้ามาทักทาย น้องๆคนไทยแปลกๆไหม น้องๆผู้ติดตามแล้วกัน เขามาทักทายผมแล้วก็ชวนผมเล่นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันก็ทักทายกันได้ในเกมนะ ผมอาจจะไม่ได้รับเพื่อนใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำกิจกรรมทำ quest ยากนิดนึง ต้องขอโทษด้วยนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าชุด Mihawk Easter ก็ยังทำ damage ได้แรงกว่าชุดสีฟ้าๆเนี่ย Blood Red Shadow หรอ แต่ว่า Blood Red Shadow นี้ได้เปอร์เซ็นต์ drop หรือว่า luck boost เยอะกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่คนที่จะใช้เนาะ แต่อย่างน้อยชุดในอีเวนต์นี้ก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นที่ยังเวลน้อยๆนะครับ เรียกได้ว่าทุกคนมีโอกาสในการได้ชุดใหม่ ตรงนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ นี่ก็ได้ของประมาณนี้เลยครับ โอเค ลองไปลง raid กับคนโหดๆดูนะ เดี๋ยวก่อนทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดตรงปุ่มนี้เลย กดเป็นกระดิ่งดิงดองไปเลยนะ <laughs> หากใครอยากสนับสนุนผมโดยตรง ก็กดเป็นสมาชิกของผมได้นะ เริ่มต้นเพียงเดือนละ ยี่สิบบาทเอง